ดาราสาวตัวแม่สร้างตำนานใหม่ นุ่งแซบออกงานอีเวนต์ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่สวยแซบแบบไม่โทรมไม่หายเลยล่ะค่ะสำหรับไอซ์อภิษฎาเราจะเห็นผลงานของเธอเรื่อยๆล่าสุดเธอร่วมงานอีเวนต์หนึ่ง มาในลุคเดทแหวกเว้าสุดเซ็กซี่ โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมร่วมเฟรมกับดารารุ่นน้องที่มาร่วมงานพร้อมแคปชั่นระบุว่าถ่ายกับเพื่อนๆ วงเล็บเพื่อนเกลด้วยที่ชุดของเธอเซ็กซี่และสวยเกินต้านทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์ชมสนั่นอาทิเช่น ที่สุด ใส่ได้คนเดียวเลยชุดนี้ ชุดแย่งซีนเพื่อนมากๆ เลิศ คุณไอซ์คือที่สุด สวยสับไอดอลเลยล่ะค่ะ เป็นต้น